อีกอันนึงก็คือนะคะเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยที่มันมีประเด็นกันอยู่ตรงเนี้ยมันต้องมีมูลค่ะ ถ้ามันไม่มีมูลเนี่ยนะคะชูวิทย์หรือแม้กระทั่งอัจฉริยะเนี่ยเขาจะไม่กล้าเล่น เพราะพวกนี้เขาก็กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับถ้ามันเป็นข้อมูลเท็จ ดังนั้นที่ฉันบอกว่า วันนี้นะคะเรื่องของที่ดินเขากระโดงนะคะเนวินนะหรือยี่ห้อยออกมาพูดแล้วค่ะบอกว่าเราเป็นคนที่นิ่งๆใครจะทำอะไรก็ทำไปแต่เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะนิ่งอยู่อย่างนี้ จริงๆแล้วกรณีของที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะคะเขาไม่เรียกว่านิ่งค่ะเขาเรียกว่าหน้าด้าน อย่างนี้เขาไม่เรียกว่านิ่ง นะคะหน้าด้านชัดๆแถอยู่อย่างนั้นรออยู่อย่างนั้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วชาวบ้านตาดำๆเขาต้องอพยพออกจากตรงนั้นถูกฟ้องขับไล่กันหมด แต่ว่าไอ้กลุ่มเนี้ยอยู่ได้ ทำอะไรให้มันใหญ่โตเข้าไว้พอสุดท้ายคนก็จะเกรงใจไม่กล้าที่จะเอาคืนไม่กล้าจะยกเลิกประเทศนี้เป็นแบบนี้ค่ะนะคะอย่าไปบอกว่าตัวเองนิ่งอย่าไปบอกว่าตัวเองสงบสุขุมลุ่มลึกนะคะอาการอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าด้าน วันนี้ก็พูดสองเรื่องนี้ก็คิดว่าทุกคนนะคะที่ฟังอยู่ก็คงจะเห็นด้วยกับดิฉันอย่างประเด็นของกรณีที่อะไรวะ นายกที่นะคะถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคพลังประชารัฐ วันดีคืนดีเนี่ยนะคะก็ไปหาเสียงไปสมัครเป็นสมาชิก <laughs> พรรครวมไทยสร้างชาติ แถมยังตั้งที่ปรึกษา ที่อยู่พรรคการเมืองที่ไม่ได้เสนอตัวเองเป็นนายกทั้งที่ยังอยู่ในวาระยังไม่ได้ยุบสภายังคงเป็นคือถึงยุบสภาแล้วก็ยังเป็นนายกรักษาการและยังเป็นรัฐบาลรักษาการจนกว่าจะจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ งงกับประเทศนี้ไหม สรุปแล้วคือมึงเอายังไงกันแน่ นะคะเพราะฉะนั้นฉันบอกว่าทางเดียวที่เราจะหายงงก็คือเราไม่ต้องไปเลือกมันเลย นะเลือกเอาฝ่ายที่เรารู้สึกว่ามันเข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงหรืออะไร และจะบอกเลยนะคะว่า ทุกวันเนี่ยนะคะในการลงพื้นที่ เขาไม่ต้องควักกระเป๋าสักบาทเลยค่ะมันเป็นภาษีหมดเลย คือเป็นการหาเสียงแฝงอย่างแบบไม่อายอ่ะ จะไปพูดได้ยังไงว่าลงไปดูพี่น้องประชาชนคือจริงๆแล้วตามกฎกติกามารยาทเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะเขายุติแล้วค่ะ คือถ้าจะลงไปก็ลงกันแบบให้ safe soft ไม่ใช่เอิกกระเริกเอารถกันกระสุนเอากำลังพลไปขนาดนั้นแล้วก็ยังบอกว่าถ้าจังหวัดไหนนะคะเวลาที่ลงไปจังหวัดไหนแล้วเกิดการต้านขึ้นมากๆข้าราชการประจำทหารตำรวจหรือข้าราชการ ท้องถิ่นเนี่ยเขาอยู่ยากเขาก็ต้องทำไม่อยากโทษเลยแต่กรณีที่ราชบุรีก็ต้องบอกนะคะว่าพวกคุณมันก็เกินเหตุ นี่คือการปฏิบัติตามกฎหมายกฎหมายประเทศหาอะไรให้ทำร้ายประชาชนขนาดนี้ ขนาดคุณไปบุกจับผู้ร้ายนะคุณยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลย เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์จะทำร้ายร่างกายแม้คนคนนั้นจะเป็นผู้ต้องหาหรือจะเป็นฆาตกรอะไรก็แล้วแต่ นะคะฟังกันเอาไว้แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะคะว่า ในแต่ละที่ที่ไป คุณไม่มีทางละค่ะที่จะไปปราบไม่ให้เขามาจัดการแบบนี้หรือไม่ให้เขามาแสดงออกแบบนี้ ทางเดียวที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือคุณก็ต้องกันไม่ให้เขาเข้าใกล้แค่นั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเขาเห็นก็คือสื่อวันนี้ ดิฉันสังเกตเลยนะว่ากรณีนี้สื่อเล่นทุกสื่อค่ะ และสื่อบางสื่อเนี่ยนะเล่นข่าวนี้ด้วยการแสดงออกให้เห็นด้วยว่าไม่เห็นด้วยจัดการกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ อ่ะ ดิฉันพูดเลยนะคะบอกว่าประยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่ไม่คิดเลยค่ะว่าคือเราไม่รู้เราคิดว่าเรารู้ว่าเขาไม่ฉลาด แต่ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ นะคะกรณีนี้ก็คือนะคะ ประยุทธ์บอกว่า ตัวเนี้ยนะคะอันเนี้ยไม่สนใจหรอกนะคะไม่นู่นไม่นี่เขาทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้คือคุณให้ท้ายเจ้าหน้าที่ ทำไมฮะ จะมีการเลือกตั้งวันนี้คุณก็เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วคิดไม่ได้เหรอคะทำไมคุณไม่พูดออกมาล่ะคะบอกว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องตำหนิเจ้าหน้าที่ที่ทำเกินไปนะคะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนู่นนี่นั่น ยังไงก็ขอให้คุณป้าหายเร็วๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดอย่างเงี้ยมึงหล่อเลยนะคะแต่มึงก็ไม่มีปัญญาพูดไงมึงคิดไม่ออกไง นะคะพูดอย่างเงี้ยมันเข้ากับสนับสนุนว่าตัวเองไม่รู้เรื่องไม่ได้สั่ง นะแล้วที่ฉันบอกว่ากับประชาชนที่เขามีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนให้หรือไม่ลงคะแนนให้หรือคนอื่นๆที่เขามองมาถ้าเกิดพูดอย่างนี้ขึ้นมานะฮะโอ้โหหล่อเลยค่ะนะคะที่ทำอะไรไว้ต่ออะไรไว้โอ้โหใจคนไทยละลายเลยมึงยังคิดไม่ได้เลยมึงยังคิดไม่ออกเลยมึงก็ยังเป็นมึงอยู่นั่นมึงก็ยัง นะไม่รู้จะพูดยังไงดี เพราะฉะนั้นพวกเขาทั้งหมดไปในแนวทางเดียวกันหมด คิดอย่างเดียวว่าถ้าประชาชนมาต่อต้านก็คือต้องจัดการ นะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตย และบรรดาเลี้ยวล้อทั้งหลายที่ออกมาวันนี้นะฮะอย่างกรณีโฆษกที่ปากกับสมองไปคนละทางเนี่ยออกมาพูดนะคะเพราะว่าอนุสรณ์เขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่าอนุสรณ์ได้พูดเกินเลยนะพูดบิดเบือน ไม่มีสักคำที่แสดงบอกว่า แสดงความเห็นใจหรือห่วงใยนะคะหรือแสดงความเสียใจต่อคุณป้าที่ถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายเนี่ย คือมึงเข้าข้างกันแบบโอ้โห ดิฉันบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐน่ะ นะคะใช้สมองสักนิดนึงให้ตัวเองดูดีก็ไม่ นี่คืออะไรคะนี่คืออหังการว่ากูจะเป็นของกูอย่างนี้เพราะยังไงกูก็มีสลิ่มสนับสนุนอยากจะบอกนะคะบอกว่าพวกสลิ่มทั้งหลายนะมึงไม่ต้องดีใจวันนี้มึงก็ชิบหายเหมือนกันไม่เชื่อก็คอยดู นะคะถ้าเกิดว่าพวกของมึงไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลมึงก็เตรียมตัวรับฝีปากเอาไว้มันถึงคราวของมึงที่จะออกมาด่าแล้วนะคะพวกกูก็จะได้สบายกันสักที นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ฉันบอกว่าเขาเป็นทิศทางแนวเดียวกันหมดประชาชนเนี่ยนะคะถามหน่อยเถอะค่ะว่ายังอยากได้คนอย่างนี้เข้ามาบริหารอีกไหมคะ นะบอกว่าจะมาแก้ปัญหานะบอกว่าจะมาแก้กฎหมายที่รังแกประชาชนมึงอยู่มา8 ปีนะคะมึงรังแกประชาชนมาโดยตลอด แล้วถ้าสมมุติว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอายุมึงอยู่แค่2 ปีมึงจะทำอะไรได้คะ มึงจะมีปัญญาทำอะไรได้ไอ้ที่ทำอยู่ไอ้ที่ทำแล้วทำอยู่ทำต่อนี่คืออะไร ถ้าสิ่งที่บอกว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อคือสิ่งที่เห็นมาไม่ต้องทำค่ะ นะคะไม่ต้องทำ แสดงความคิดเห็นแต่ละอย่างดิฉันบอกเลยว่า มันไม่ได้มีส่อแสดงถึงสภาวะผู้นำ4 ปีแรกโอเคให้อภัยเป็นทหารมาทั้งชีวิต นะไม่เคยรู้เรื่องการเมืองพอเข้ามาถึง4 ปีมันยังเรียนรู้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็เหมือนกับแบบว่าหัดให้เขียน A B C กอไก่ขอไข่เนี่ยนะฮะตั้งแต่อนุบาล1ยันอนุบาล3มันยังเขียนไม่ได้เลย นะฮะเพราะปี4 ปีที่มีการเลือกตั้งนะฮะก็ซอฟลงนิดนึงเพราะเมื่อก่อนนี่เที่ยวชี้หน้านักข่าวเอาไอ้นู่นไอ้นี่ฉีดใส่หน้าเขาพอเลือกตั้งเข้ามาก็ปรับลุคนิดหน่อยแต่ยังไงดิฉันบอกเลยค่ะว่าจะปรับลุคยังไงสันดานเดิมมันก็ออกพอเวลาปี๊ดปี๊ดขึ้นมาก็ออกสันดานเดิมเหมือนเดิม แล้วก็มาจ๊ะจ๋าทำไมคะเป็นผู้นำอ่ะ มาจ๊ะจ๋าทำไมประชาชนเขาเป็นเด็กในบ้านเหรอเป็นเด็กที่อยู่ใน control เหรอ นะไม่ต้องมาทำแบบนี้วางตัวให้มันดีๆอายเขา นะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องหวยบนดิน หวยบนดินคือที่ฉันขอพูดอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องมาสละสลวยเป็นดิจิตอลหาเลยหรอกค่ะ หวยบนดินนี่คือการที่ดิฉันบอกว่านะคะ ยึกยักกันมานาน ความจริงอยากทำตั้งนานแล้ว แต่เพราะว่ามันไปติดว่าศาลฎีกาเนี่ยเขาเคยพิพากษาเอาไว้นะคะว่าหวยบนดินเนี่ยมันผิดกฎหมายทำไม่ได้ ตัวเองอยากจะทำ และนี่ฉันบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยสนับสนุนนะ ถ้าทำเนี่ยแต่ถามว่าอยู่มา4 ปีของการเลือกตั้งนะคะ ทำไมเพิ่งจะมาอนุมัติเอาตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะมีการ ผ่าน มติอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายกฎกติกามารยาทของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองหรือการเป็นรัฐบาลที่นะคะที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นรัฐบาลรักษาการเพื่อจัดการการเลือกตั้งไม่มีมารยาท นะเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าวันอังคารคือเป็นวันที่ประชุมครม.ก็คือผ่านไอ้นู่นผ่านไอ้นี่ดีนะคะไม่เอารถไฟสีส้มผ่านเข้าไปด้วยอ่ะกลัวคุกกันนะสิเพราะว่ามันกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาต้องรอให้ศาลเนี่ยตัดสินกันก่อนว่าเอายังไง ผ่านนโยบายต่างๆออกมาทั้งที่อยู่มา4 ปีไม่ทำหาอะไรเลยพอจะไปเท่านั้นแหละนะคะยิงตูมไป นี่เขาเรียกว่ารัฐบาลคนละครึ่งอะไรอะไรก็เป็นคนละครึ่งแม้กระทั่งกู้หนี้ยืมสินมานะคะก็เป็นคนละครึ่งกับประชาชนนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้ ในเมื่อคุณเองเนี่ยนะคะก็จะหมดวาระอยู่แล้วจะอนุมัติทิ้งทวนอะไรกันขนาดนั้น ที่สำคัญเลยนะคะก็คือหวยบนดินเนี่ย นะคะหลังจากนั้นเนี่ยประเด็นที่ฉันจะถามก็คือเมื่อมันทำให้ เมื่อศาลเนี่ยบอกว่าผิดกฎหมายจะมีวิธีแถหรือออกช่องไหนที่จะทำให้สามารถดำเนินการได้ก็ว่ากันไปนะคะคิดว่าเขาคงหาวิธีแล้วแหละ แต่ประเด็นที่ฉันถามคือเสือกที่จะมาคลอดเอาอะไรตอนนี้ นะคะเพราะว่าหวยเนี่ยมันเป็นหัวจิตหัวใจของคนอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะคะขอเดานะคะว่าหนึ่ง ที่ไม่ทำตั้งแต่แรกๆเกรงใจเจ้ามือหวยเหรอคะจำได้ไหมคะว่าตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามา ดิฉันไม่เคยเห็นข่าวที่มีการจับเจ้ามือหวยเถื่อนรายใหญ่เลยแม้แต่คดีเดียว มีแต่ข่าวว่าไปจับล่อซื้อนะคะคนขายลอตเตอรี่คนเดินขายลอตเตอรี่แม่ค้าขายแผงลอตเตอรี่ว่าเขาขายเกินราคานะคะล่อซื้อกระทั่งลอตเตอรี่ชาวบ้านธรรมดากำไรไม่กี่สิบบาท การจะแก้ปัญหาหวยแพงนะคะไม่ใช่ไล่จับเขา ถ้ามันไม่พอก็พิมพ์เพิ่ม นะหรือไม่ก็หามาตรการมีวิธีเยอะแยะมากมายถ้าไม่รู้โทรไปถามพี่โทนี่เลย นะแล้วหลังจากนั้นพอไปไม่เป็นขึ้นมานี่ก็จะหาเงินเข้ารัฐถามว่า ปกติแล้วหวยบนดินเนี่ยนะในสมัยไทยรักไทยที่คุณทักษิณทำเนี่ย เขาเอาเงินตรงนี้นะคะส่งลูกหลานคนจนๆเนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยไปเรียน ใครที่มี เรียนดีไม่มีทุนนะคะเขาก็จะเอาเงินตรงนี้นะคะไปส่งเด็กเรียนเด็กคนไหนที่มีความสามารถนะคะที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะเอาเงินที่ขายหวยเนี่ย หวยบนดินเนี่ย ส่งให้คนไปเรียนเมืองนอกนั่นคือการเขาเรียกอะไรมานั่นคือการลงทุนทรัพยากรมนุษย์ที่จะ เขาจะกลับมาพัฒนาประเทศถ้าไม่ถูกตัดตอนก่อนนะดิฉันบอกเลยว่า ถ้าตอนนั้นไทยรักไทยเนี่ยนะไม่ถูกรัฐประหาร เราจะมีนักเรียนนอกเนี่ยนะเดินเหยียบกันตายบอกเลย นะคะทีนี้ประเด็นที่ฉันกำลังจะถามก็คือแล้วรัฐบาลนี้ที่จะทำหวยบนดินจะเอาเงินไปไหน เอาไปทำอะไร ถ้าจะลอกให้มันเหมือนเดิมนะคะ คือถ้าคุณจะก๊อปเนี่ยคุณต้องก๊อปให้มันได้เป๊ะๆหมุดแม้แต่ตัวเดียวนะคะก็ห้ามเพี้ยนเหมือนกับที่ฉันจะบอกว่าถ้าจะก๊อปก็จะต้องก๊อปตรงนี้ด้วยคือเอาเงินไปส่งเด็กๆเรียนแล้วคุณบอกว่าตอนนั้นมันผิดเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้เข้าคลังก็เอาเข้าคลังซะ อันนี้คือวิธีการที่จะแก้ปัญหาทั้งหวยทั้งลอตเตอรี่หวยเถื่อนและลอตเตอรี่แพงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นการสร้างงานเพราะว่าจะมีคนที่เดินโพยหรือขายอ่ะพูดง่ายๆแต่อันเนี้ยเขาอาจจะทำในลักษณะของการที่ เท่าที่ดิฉันได้ยินมานะคะก็คือจะไปซื้อในกระเป๋าตังค์หรืออะไรก็นู่นนี่นั่นก็นะคะเท่ากับว่าบีบให้คนเนี่ยนะไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็จะต้องไปใช้นะคะคลื่นของแต่ละ ในตอนนี้ก็เหลือแค่สองค่ายเท่านั้นมีประเทศนี้ประเทศเดียวค่ะที่ผูกขาดแม่งยังกระทั่งสัญญาณที่มันลอยอยู่บนอากาศ ประชาชนได้อะไร นะคะเดี๋ยวค่อยดูสิคะพอเขาผูกขาดกันมากๆเขาจะทำยังไงก็ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฉันบอกว่านะคะเมื่อจะทำหวยบนดินเนี่ย เมื่อจะก๊อปปี้เขาจะต้องก๊อปทุกอย่าง ไม่ใช่ก๊อปแต่วิธีการขายส่วนเงินเนี่ยนะคะเอาไปใช้กัน นะคะลูกเด็กเล็กแดงวันนี้นะคะเขาไม่ได้จะเรียนอยู่แล้วรัฐบาลอะไรอะคะที่มองไม่เห็นความสำคัญทางการศึกษา สมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กถูกสลิ่มมันด่าจนโอ้โหหูจะชา บอกว่าคิดได้ยังไงเอาแท็บเล็ตให้เด็กนะคะทั้งที่ Wi-Fi ก็ยังไม่มีมันจะควายขนาดนั้นเหรอคะ Wi-Fi ยังไม่มีเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็ไปต่อให้ นะคะบ้านบางบ้านไม่มีปลั๊กจะเสียบเลยแล้วไปจะ คือมึงก็คิดของมึงกันอย่างนี้แหละ แต่พอรัฐบาลนี้เข้ามานะคะแจกแท็บเล็ตให้สนชทุกคนน่ะบางคนยังเปิดไม่เป็นเลยยักแย่ยักยันเข้ามาประชุมกันเนี่ยก็เป็นพวกนั้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าสมมตินะคะว่าอยากจะก๊อปปี้อะไรเขาทำเถอะค่ะเพราะว่าดิฉันบอกว่ารัฐบาลเนี้ยรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อไทยเนี่ย นโยบายเขาดีทุกอย่าง นะคะถ้าเกิดว่า คือดิฉันบอกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าปาดหน้าตัดหน้าแบบมึนๆ เพราะว่าถ้าไทยรักไทยเพื่อไทยเขาเข้ามาเขาจะต้องทำตรงนี้แน่นอน ในเมื่อนะคะถ้าทำเอาไว้อย่างนี้หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยมันถูก ศาลสั่งใช่ไหมคะอ่ะเปิดมาแล้วถ้าเกิดว่า เพื่อไทยเขาได้เป็นรัฐบาลต่อยอดไปเลยนะคะ ต่อยอดไปเลยค่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเปิดทางให้แล้วจริงๆตัวเองต้องการที่จะหาเสียง